ว่ามีรายงานล่าสุดนะครับวันนี้
ก็ นะ วันนี้เรามีอะไรจะมาบอก
เมื่อวานนี้แถลงกันว่ามีคนเสียชีวิตทั้งหมด หก คน
ตอนนี้เราก็มีคำท้าแล้ว หลังจากที่เรารอมานาน ก็เดี๋ยวโชว์ให้ดูเลยนะ นี่เลย ก็นะ เออก็ลองดูกันว่าคอมเมนต์มีอะไรกันมั่งไปดูกันเลย หนึ่งแต่งเมย์สองเป็นเด็กยี่สิบสี่ชั่วโมงสาม ให้แกล้งใครก็ได้ที่หนูอยากให้แกล้งแค่นี้อีอี เออโอเค รู้สึกเตี้ยยังบอกไม่ถูกยังไงก็ไม่รู้แฮะ ส่วนเป็นเด็กยี่สิบสี่ชั่วโมงเหรอ โอเค จะลองดูแล้วกันนะ โอเคแต่รู้สึกว่าเตี้ยกว่าเดิมอีก อันที่ผิดพลาดเมื่อกี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะ คือกดพลาด โอเค ก็นะ โอเค ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ได้ ลองดูแล้วกัน แต่งั้น ข้ามไปเลยกันงั้นยี่สิบสี่ชั่วโมงต่อมา โอ้โห ที่โรงเรียน เอาเป็นว่าไปดูคอมเมนต์ต่อไปเร็ว เร็วค่ะ ต่อไปก็แกล้งคนสินะ เออ จะได้ ขอโทษเป็น ก็ก็มีคนท้าฉันก็ต้องขอโทษฉันขอโทษเป็น ก็ใช่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะและผู้ที่ท้าก็ขอขอบคุณผู้ที่ท้าผู้ที่ท้านั่นก็คือ ก็คือคนนี้นี่เองก็ ขอขอบคุณสำหรับคำท้านะคะ ก็ ถ้าใครอยากท้าแล้วก็ ก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอบอกด้วยนะ ก็ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด